สวัสดีค่ะพี่อ๋อยศิลาตากค่ะวันนี้เราอยู่กับพี่หลงมาจากทวีมงคลเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเรานะคะก็คือวันนี้พี่หลงจะมาดูทาวทีนไปติดตั้งงานที่บ้านให้ลูกค้าอย่างน้อยก็คือที่ทวีมงคลมาดูของเราใช่ไหมคะใช้หินเดือนละประมาณ
สวัสดีครับ
2-3,000 ตารางเมตรต่อเดือน วันนี้พี่หลงก็เลยมาดูหินที่ว่าเข้ามาใหม่แล้วก็เป็นหินที่สวยมาก ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่หลงแนะนำตัวนิดนึงครับว่าเป็น
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมช่างหลงครับเป็นผู้ควบคุมงานนะครับทำงานอยู่บริษัททวีมงคลครับผม
ใคร
ค่ะ
ทวีมงคลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทวีมงคลก่อสร้าง
บริษัททำเกี่ยวกับอะไรนะฮะ
รับสร้างบ้านครับ
รับสร้างบ้าน
ก็รับสร้างบ้านทั่วอาณาจักร
ที่ใหญ่ที่ใหญ่เป็นอันดับต้นของประเทศเลย
ครับทั่วอาณาจักรเลยครับ
ทั่วประเทศเนาะใคร
<laughs>
ครับ
ต้องการสร้างบ้านก็ติดต่อได้
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นบ้านของดาราด้วยนะคะอยู่ที่เขาใหญ่ค่ะก็จะมาใช้บริการของเราที่นี่
โอเค วันนี้มาดูหินตัวไหนครับพี่หลง
ค่ะ มาดูหินเป็น ทาวทีนอกซึ่งตัวนี้นะคะเป็นหินขายดีส่วนมากผู้ออกแบบจะใช้แบบนี้คือมันมีความสวยแล้วก็ความธรรมชาติมากค่ะ
เดี๋ยวให้น้องยกให้ดูเนาะ
ได้ค่ะ
ครับ ระวังมือนิ้ว
เดี๋ยวพี่อ๋อยจะยกหินตัวไหนครับออกไปข้างนอก
เดี๋ยวพี่อาจจะยกทาวทีนค่ะออกไปดูข้างนอกเพื่อจะไปดูว่าลายเส้นตรงไหมหรือว่ามีแร่ตรงไหนบ้างเพื่อที่จะไป confirm กับลูกค้าค่ะ พี่หลงแผ่นนี้ไหมมันก็มีดำๆด้วยอ่ะ พี่อ๋อยว่าเอาแผ่นที่ชัดเจนออกไปพี่หลงคิดว่ายังไง อันนี้ได้ไหม
ได้อยู่ครับ
โอเคที่มันจะเป็นเส้นแบบนี้ใช่ป่ะโอเค
ครับ จะให้เขาเห็นด้วยว่าแผ่น
เอาแผ่นนี้เลยไหม มันจะได้ไม่มีปัญหาใช่ป่ะ
ใช่ครับเพราะ
เอาแผ่นนี้ไหม
อันนี้เอาเลยครับโอเค
โอเคตันซุย เอาแผ่นนี้ออกไปข้างนอก โอเคไป
อธิบายหน่อยครับว่าทำไมเราต้องยก
ที่ว่าเราจะต้องยกหินขึ้นมาดูแบบนี้ใช่ไหมคะเราจะได้เห็นความเป็นธรรมชาติเส้นแร่อยู่ตรงไหนบ้างเวลาส่งมอบให้ลูกค้าจะได้ไม่มีปัญหากันทีหลัง
อันนี้ได้อยู่นะสวยอยู่ ไปเลยไปเลยไปเลย มาโอ๊ตโอ๊ตมานี่โอ๊ต
แต่ส่วนมากอะค่ะลูกค้าจะเข้าใจเรื่องการซื้อหินธรรมชาติว่ามันจะมีเส้นแร่ตรงไหนมีรอยตำหนิตรงไหนบ้างค่ะ
ดำเดินไปเดินไปมันดำ สลับนี้โอเคอยู่นะ จะขอเข้าอีกสลับหนึ่งก็ได้
พี่หลงจะให้เอาออกมากี่แผ่น
อีกสลับหนึ่งก็ได้
อีกสแลบหนึ่งเอาฝั่งที่มันไม่มีเส้นสีดำใช่ไหมที่ฝั่งเนี้ย
ครับ
โอเค
เราจะได้เห็นว่ามัน
สวย พอขัดฮอนแล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว
แต่ผมว่าโอเคนะมันลายตรงนะสวย
อีกแผ่นหนึ่ง อีกแผ่นหนึ่ง
เห็นนี้ด้วยนะ เขาฟิลอยู่แล้วอืม
ที่เราเอาออกมา2แผ่นแบบนี้ค่ะเพื่อจะมาดูว่าแผ่นไหนเป็นแผ่นที่ลายที่ลูกค้าต้องการแล้วก็จะไปแอปบูฟให้ลูกค้าดูค่ะว่าลูกค้าต้องการลายไหน ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นทาวทีนอกลักษณะก็คือจะเป็นแบบว่าหินเนื้อไม้แล้วก็ผิวขัดมันมาจากต่างประเทศแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ที่เอาออกมาสองแผ่นก็คือจะให้ลูกค้าเลือกว่าลูกค้าต้องการลายแบบนี้หรือว่าเป็นลายแบบนี้เพื่อที่ว่า ช่างผู้คุมงาน จะได้เอาไปแอปรูปกับลูกค้าที่หน้างานได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นผิวเงามาจากต่างประเทศนะคะแต่ว่าตัวนี้เราจะเอาไปขัดทำผิวฮอน แล้วก็จะส่งให้ทางหน้างานวันศุกร์นี้ซึ่งพี่หลงคะผลของการเอาไปขัดหน้าเงานี่จะดียังไงกับการติดตั้งภายนอกคะ
เดี๋ยวนี้นะครับผู้ออกแบบส่วนใหญ่นะครับเขาจะไม่ค่อยให้ใช้ส่วนหินที่เป็นเงาเขาจะนิยมขัดฮอนหรือผิวเรียบเพราะว่าถ้าเป็นส่วนที่ใช้ภายในอ่ะ เขาจะบอกว่ามันจะลดการสะท้อนของแสงที่มองออกไปแล้วมันที่ว่าเห็นดวงโคมนะครับอันนี้คือผู้แบบเขาจะไม่ค่อยอยากได้ตัวเงาเพราะว่าเรื่องแบบนี้ครับก็เลย
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะใช้ส่วนใหญ่จะใช้เป็นผิวเรียบผิวฮอน
ค่ะ
มากกว่า
ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ล้ำสมัยมากการขัดผิวฮอนค่ะตอนนี้นิยมใช้ทำภายนอก
แล้วก็ภายใน
แล้วค่ะ
ใช่ครับภายในด้วยส่วนใหญ่ภายในเลย แต่หลักๆก็ขึ้นอยู่กับผู้แบบด้วยครับความต้องการของผู้แบบเจ้าของบ้านใช่ครับ
ค่ะว่าจะต้องการผิวแมทหรือว่าผิวเงาใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวงานชิ้นนี้เราจะเอาไปขัดฮอนนะคะแล้วก็ให้ลูกค้าแอปรูฟแล้วก็ภายในวันศุกร์นี้ค่ะก็จะทำอีก55 สแลบส่งไปบ้านลูกค้า
เป็นพื้นที่ประมาณเท่าไหร่นะ
เป็นพื้นที่ประมาณ250ตารางเมตรค่ะแล้วก็ถ้ามีโอกาสพี่หลงคะอยากจะขออนุญาตไปรีวิวบ้านหลังที่พี่หลงใช้ผลิตภัณฑ์หินของเราไปแล้วเกือบประมาณ1,000 ตารางเมตรด้วยนะคะ
ได้ได้ครับจะผมต้องสอบถาม
ค่ะ
owner ด้วยครับว่ายังไงเดี๋ยวผม
ค่ะได้เดี๋ยวเราก็จะประสานงานกันแล้วก็ไปรีวิวให้ลูกค้าดูว่าหินที่ทำผิวฮอนผิวมันแล้วก็ผลงานที่ออกมาจะเป็นอย่างไรบ้างสวยงามแค่ไหนโปรดติดตามต่อไปนะคะ
ครับ ครับผม ได้ครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าแล้วก็ขอบคุณทางทวีมงคลนะคะที่เข้ามาอุดหนุนแล้วก็
ครับผม
มาชมสินค้าเอาไว้คลิปต่อไปติดตามพวกเราชาวศิลาตากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ